สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องประเชษตีแก๊สซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map หอคอยนั่นเองซึ่งเป็นหอคอยกุหลาบนะ ซึ่งวันนี้ประเชษจะมาเล่น map หอคอยกัน ซึ่งมันมีสามหลังนะมีสีเหลือง สีแดง สีม่วง ประเชษว่าเอาไปสีม่วงดีกว่า โอ้โห มีคนไปสีแดงเยอะเลย ซึ่งเป็นหอคอยกุหลาบนะทุกคนโอ้ยมันถอยหลัง ต้องไปอันนี้ เฮ้ยมี shift lock ด้วยอ่ะ คือทุกคนมี shift lock ด้วยอ่ะ เนี่ย ทุกคน shift lock ก็คือทำให้มันง่ายขึ้นนะ อุ้ยโหทุกคนแบบนี้มันมีเลือดด้วยนะ โอ้โหตก ลองใช้ shift lock ดีกว่า โหพอใช้ shift lock แล้วหันหน้าไม่ได้เลย หันหน้าไม่ได้เลยทุกคน เดยวโอ้โหทุกคนแบบนี้ทุกคนแบบนี้ไม่มีสปริงนะ คือพันบนสีขาว โห ทุกคนตรง โอ้โหตรงนี้ทุกคนคิดว่าตรงนี้เราจะตกไหมโอเคทุกคนเราไม่ตกนะเฮ้ย ดอกกุหลาบ ดอก สีม่วง เฮ้ยพอใช้ชิปล็อกแล้วมันง่ายขึ้นนะทุกคน ปีน เฮ้ยเดี๋ยวจบแล้วเหรอเฮ้ยจบแล้วโอ้โหสั้นมากเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ทำให้ตาย ให้ไปอยู่จุดเดิม เอาเกิดสักทีสิโอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับหอคอยดอกกุหลาบนะ สำหรับวันนี้ไปเช่ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวิดีโอไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยววันหลังป้าเช่จะมาเล่นแอบหอคอยให้ดูอีกนะจะเป็นหอคอยอะไรมาคอยติดตามดู